บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันก็ขอเปิดการประชุมและผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี ในฐานะหน่วยงานกลางในพื้นที่
สี่ บทบาทความร่วมมือของหน่วยงาน สาม เครือข่ายภาคการศึกษา เด็กและเยาวชน
เพื่อการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ การการจัดประชุมในครั้งนี้ และขอขอบคุณผู้เข้าร่วมประชุมทุกๆท่าน
ภายใต้โครงการสมัชชาคุณธรรม และแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริม
นะครับเดี๋ยวเจ้าเจ้าที่ รบกวนได้
โอเคยังครับ โอเคเนาะโอเค
เมื่อวานผมไปอยู่ลำปางเนาะอาทิตย์ก่อนหนองคายกาฬสินธุ์ไปเนี่ยก็จังหวัดต่างๆเริ่มเคลื่อนเรื่องนี้จังหวัดคุณธรรมนะก็มีหลักเดียวกันคือสร้างคนดีให้กับสังคมนะครับคราวนี้พอเวลาเราอยู่ในสังคมเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งที่จะต้องหนี้แล้วจัดการได้เนี่ยมันก็จะดี ถ้าภาระหนี้จัดการไม่ได้มันจะเหมือนรูปนี้ฮะ ปัญหาหนี้นี่ก่อนดีกว่าว่าเอ๊ะเราทำไมต้องมาทำเรื่องนี้ครับผมก็มามาคือมันมันเผาจนจนไม่รู้จะเผายังไงแต่ว่าไม่รู้ใครจะรับผิดชอบเรื่องพวกนี้มันจะไม่เกิดมันก็จะไม่มีการช่วยเหลือเดือนละพันเนี่ยเออนะเป็นภาษีหักเป็นเงินบำนาญหักเป็นเงินรักษาพยาบาลเขาจะหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แผนนะครับอ่ะคนไทยก็จะอะไรนะแก่แล้วก็จนอีกเนี่ยเออประมาณเนี้ยของพฤษภาอะไรเงี้ยถ้าเผาจะโดนจับเนาะก็ชิงเผาก่อนมีนาที่เผากันเต็มเลยพอเมษาปีกลายเป็นว่าขนไปขนมาขนไปขายอ่ะขนไปขายไปใช้อย่างอื่นก็มันเลยกลายเป็นภาระคือเนี่ยความรับเรื่อยเรื่องพวกนี้มันก็มีปัจจัยหลายอย่างที่ที่เรื่องของนะครับเรื่องจิตอาสา ไปไปที่อยุธยาไปเห็นวางเก้าอี้ไว้หน้าบ้านคือวางเก้าอี้ให้คนนั่งนะที่ไหนได้กักกักที่นะเวลาเขาเรียกอะไรบางอย่างบางเรื่องเนี่ยเอ๊ะเราทำมากขึ้นได้ไหม อ่า ไม่เกิดสึนามิไม่เกิดภัยความพิบัติพายุก็อาจไม่ลุกมาช่วยกันก็อยู่เฉยๆแต่เราที่มีพฤติกรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญูนะครับเป็นคนเก่ง แล้วก็สุขภาวะดีภายใน ยี่สิบ ปีเนี่ยมันก็เป็นแผนยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็ให้หน่วยงานพวกเราเนี่ยมาทำจากท่าน